แตงโมหาลูกครับอ่ะ เห็นไป สวัสดีครับ SanMinifarm ครับมาคือเก่าครับนี่ แตงโมมาเหมยครับ เอาปอเตี่ยมานำ ขอกปอเตี่ยขอกคอ จรัดจอล่อของไม่กล้อมครับนะ ทั้งเหมยทั้งมวยครับมวยพุ่น หากันอยู่พุ่นครับ ตีกลับแล้วครับนี่ประมาณบ่ายโมงครับนะ เราจะมาเบิ่ง พ่อพันธุ์ครับนะ มีอยู่มีเหลืออยู่ครับ ว่าเมดรุ่นโมแมนครับยังเหลืออยู่ครับพ่อพันธุ์บ้านโนนสูงครับเนาะ ว่าบ่มีของของไม่สึงมีเหลืออยู่ครับนี่ครับ <laughs> พ่อได้ใส่สอยๆอยู่ครับนี่ครับนี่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  <laughs> อุ้ย ตัวขาวๆเงาๆนี่ไปแล้วสองครับ เหลืออยู่นี่ครับ อันนี้แหละครับที่ได้ใส่ของแท้ครับนี่ พอนี่หนึ่งตัวครับ สีออกเอ่อ น้ำตาลดำนี่ครับนะ ตาลแก่นี่ พูดครับ ปีนี้นะจะเป็นตัวนี้นะครับเนาะตัวหนึ่งตัวแรกนี่ตัวแรก นี่ อ๋อตัวนี้นี่ น่าจะเป็นแม่สึงหรือเปล่าครับนี่ตัวแรก อืมเพราะว่า เอกลักษณ์ของแม่สึงพุ่นครับเขางอๆตัวขาวๆอยู่ไกลกันครับเขาบ่เกิงกันเขาหายขางหนึ่งครับ นี่ครับปีนี้น่าจะเป็นตัวนี้ครับนี่ นี่ครับ เป็นยังไงครับ ส่งคือสุดแล้วครับนี่ผมเบิ่งอยู่ครับนี่ ด้านหนาครับตะป้อมแน่หน่อย แล้วว่ากับหนานะ หนาแล้วก็ เอ่อ เป็นตะเบิงแน่อยู่ครับนะไข่ก็บ่มีอยู่ครับนะ เราจะเอาหนังหนานี่ได้ครับนี่ นี่ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้กำลัง จะฝึกครับ นี่ของไม่สึงแน่ๆครับนะ นี่ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งพุ่นครับ ตัวนั้นเนี่ยว่ามั่นใจครับว่าน่าจะได้อีกกันครับนะ นี่โอ้โหมีสามครับ อันนี้ของน้อยนะครับเนี่ย อันนี้คือสิบ่ได้นะครับในของอ่า แม่ก้อนครับ แต่ก็บ่แน่นะครับเนี่ยแม่ก้อนมักมีงัวลักษณะนี้คือแม่เพิ่นครับตัวน้อยๆนี่ครับนะ ตัวนี้เป็นงัวไทยแบบ ผสมได้พี่กายกับตุพ่อเบิ่งเนี่ยปีนี้นะครับผสมติดง่ายนะครับตัวซ้ำนี่ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งคือตัวนี้ครับนี่ ยังเหลืออยู่สองตัวนี่ครับนี่ที่ที่ ตกใจครับนี่ตัวหนึ่งนี่ อาจจะเป็นตัวนี้ครับนี่สองตัวนี่ครับที่ใส่งานอยู่ บริเวณ ปีนี้เอ้า ผลพ่วงก็จะอยู่ขึ้นไปพุ่นแล้วครับ ปีหน้าพุ่นแล้วครับเนาะปีหกห้าก็จะเป็นตัวนี้ครับเนาะ ตัวนี้เก็บรายละเอียดมาเลยครับนี่สองตัวนี่แหละครับที่ให้ดูครับ ตัวดำน้ำนี่ <laughs> มันสองละสามแล้วนี่สามตัวครับเอา เอาเหมือนที่เป็นงานมีอยู่สามตัวนี่ครับนี่ดำนี่ครับขาวนี่ เนาะ ดำกับขาวนี่ครับอ่าสีน้ำตาลแก่เมื่อกี้นี่ มีเท่านี้แหละครับ นี่พ่อพันธุ์เขา พ่อพันธุ์ปลาเขามีซ้ำนี่ครับนะสามตัวครับพ่อพันธุ์ปลาเขาปีนี้ ยังได้ก็บ่ได้ขายเนี่ยครับว่าอีกสองตัวยาวๆนั่นขายไปแล้วครับเนาะ เหลืออยู่สามตัวนี่ครับนี่ นี่พ่อพันธุ์เขาเน้นพ่อพันธุ์เลยครับนี่เอา สามตัวนี่ได้ใส่แท้นี่อ่าเน้นบอลนั่นตัวดำๆนี่ก็ใส่งานได้แล้วครับนั่น นั่น เบิ้งไงใส่งานได้แล้วนะนั่น เรียบร้อยแล้วครับ เป็นลักษณะนี้ใช้งานได้แล้วครับเนี่ยโอ้ย ผู้ใดสิได้แน่นอนครับเนาะมันเที่ยวนี้นะสองตัวนี้ก็ใส่ได้ครับนี่ ใส่งานได้หมดแล้วครับ ทั้งหมดสามตัวนะครับพ่อพันธุ์ปีนี้ เขาบ่เน้นแล้วเขาเน้นพ่อพันธุ์เลยครับปีนี้ พ่อพันธุ์ปลาเขามีอยู่ซ้ำนี่ครับนะ นี่ ตัวพูนไปใส่ละ อีกตัวหนึ่งเขาละ พูนไปใส่ละเนาะ นั่นนะครับ ไปหากันแหละอืม นั่นครับ สามตัวนี่ครับนี่ ตัวทอกันเลยครับใส่ลักษณะเดียวกันเลยครับ ปีนี้จบอยู่ซ้ำนี่นะครับนี่มาแล้วครบทีมเลยครับ นี่สามตัวนี่ครับนะ จัดเลยนี่สามตัวนี่เลย ตรงนั้นบ่เป็นงานหรอกครับ ที่ใส่งานได้มีซ้ำนี่ครับ ปีนี้ก็เตรียมกันเอา ท่านอยากได้ <laughs> อะไรตัวใดก็เลือกกันเอาครับ SanMinifarm กับผสมแต่แม่อึ้งเผาแล้วครับเนาะนอกนั้นก็เป็นงัวสาวบ่อยากผสมครับแต่ปล่อยเลยครับ อันมีพ่อพันธุ์หลายปานนี้บ่ต้องสืบครับ ไม่ต้องสืบว่าจะได้หลอดหรือเปล่าครับ จะเซ็ต เซ็ตปลาเป็นส่วนมากครับเนาะลงกันหมดแล้วครับนี่ เหลือของพ่อซักนิดเดียวครับพุ่นอยู่พุ่นบ่ยอมลงครับนอกนี้ก็ลงกันหมดแล้วครับนะตอนนี้ฟาร์มมื้อนี้บ่ทันขาดตองครับ เอ่อเมื่อวานนี้มีขาดเพราะว่า มีฝูงหมันจานมาอยู่นำ เพิ่นไล่เงินงัวเพิ่นพาออกกันเลย เฮ็ดให้ งัว แยกกัน ครับนี่เอา ไล่แล้วครับนี่ นี่เขาทำนี่ฟาร์มไล่ไปใส่หมูกันครับนะแม่อึ้งเผายังเหลืออยู่กับงัวกับแม่สึงมันนู้นสูงเนาะ ไป ซ่าครับไปไปไปหาหมูหมูคนนี้เมื่อล่ะไปเร็ว มีแม่นี่แม่เดียวครับที่ได้ผสมเทียมนะครับเนาะจะเป็นจังไดบ่ฮู้ครับ ได้บ่ได้จังไดก็ มีอยู่สามพ่อพันธุ์อยู่นี่เนาะครับเนาะ สิได้ บ่ได้หลอดก็สิได้หมูนั่นแหละครับเนาะ ไป เป็นได หึ ไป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  เริ่มสีนี่แล้วครับไป หัวนมบาดเลยครับเนาะ ลูกดูดขึ้นจังใดครับ อักเสบโอ้เป็นตึงครับเนาะ ลูกเป็นกัดบ่ ไปไปไป ไปเร็ว มีหญ้าเนี่ยครับทั้งโน้นเริ่มแห้งเริ่มหญ้าไว้เริ่มงอกครับเนาะ เริ่มออก นี่ครับ ไปไปไปอันนี้ก็จักจังใดครับ นมคือจังไข่ครับจักสิเป็นสัตว์เอาเป็นสัตว์ครับแม่น้ำตาลนี่เบิ้งบ่ออกเลยครับนี่ ว่าท้องหรือบ่ท้องครับ น้ำตาลเฮาก็ได้ เป็นงัวสาวกันครับก็สมควรที่ ผสมแต่ปีที่แล้วแล้วครับ กับว่าท่านหัวเพิ่นอาการใด มาทำไม ต้องให้เพิ่นลงไปนะครับเพิ่นลงแล้วก็สิไป นี่เป็นทรายเป็นเป็น เป็นเกลือครับดินเกลือเนี่ยครับนะ ดินเกลือเกลือสินเท่าบ้านเฮาเนี่ยครับนี่ มาขูดเอานาเกลือเนี่ยไป กรองเอาน้ำแล้วก็เอาไปต้มครับเป็นเกลือครับ ดินเกลือแถวนี้ครับนะต้องใส่ปูนขาว เป็นทรายแล้วก็เป็นเอียดครับมันเอียดดินเอียด ดินเอือดดินเอียดนะเป็นเกลือนะครับนะ ว่าจะอัดฟางก้อนน้ำเพิ่นมาบ่ทันเพิ่นรถอัดเพิ่นกลับแล้วเนาะ ก็บ่ได้อัดล่ะครับมื้อนี้ อาจจะได้ขนเส้นล่ะครับ อัดแต่น่าจะพอแล้ว อาจเป็นไปได้ว่า รอบนี้มาอาจจะขนเส้นเนาะครับนะ มันเรื่อยๆก็ได้ครับฮอดปีใหม่ก็แล้วครับนะ มื้ออื่นมื้อฮื้อก็อาจจะได้มาเคลียร์ล่ะครับนะ ตอนแรกว่าจะอัดมาบ่ทันรถอัดซั่นนี้เพิ่นหนีแล้ว นี่ครับขึ้นมาทางโน้นนี่ครับนะ ขึ้นไปนี่นะครับนี่ โน่นซ้ำสานี่ ทางไปนี่คือทางโน้นซ้ำสาครับนะ นี่ ตรงไปนี่เป็นโน่นซ้ำสาครับเนาะ ไปไปไป คำแพง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปยังไรนั่น ขยะเลยเฮ้ย เอามามันถืออะไร เฮ้ย เอามา เอามา ไปพี่ไรเลย เฮ้ย นี่น้ำตาลงัวพ่อหมีครับ โอ้ผม คืองัวงัวพ่อหมีกับงัว แม่สึง มานำกันครับ จอล่อครับนะจรัดออกหาลูกครับ ลูกอยู่ข้างใต้นะครับพูดง่ายๆเพิ่นครับ ก็จะไปหนองไผ่กันนะครับ บ่อยู่ข้างเทิงนะครับอยู่ข้างใต้ อยู่พูน อยู่ทางหอมพุ่น ไม่เห็นลูกครับแล่นไปมั่วแล้วครับเนาะ น้ำใดก็ไปเห็นเนาะครับบ่ได้อยู่นั่นครับ ลูกเพิ่นอยู่ด้านล่างครับ บ่ได้ขึ้นมาครับลูกเพิ่น นี่ก็จะกินอยู่โซนนี้ครับเนาะ หาหลายโซนนี้ นะครับมื้อนี้ซ้ำนี่แหละครับเนาะมาท่านอยู่โน่นครับ ว่าสิมาเบิ่งเพิ่นอัดฟางนำมาเบิ่งงัวนำบ่ทันครับเอาลงฟางกวนอยู่เฮือนอยู่ อ่ะมื้อนี้พอปอทำนี้เฮาได้พอพันธุ์แล้ว เป็นที่แน่ชัดเราเขาพันธุ์เฮามีอยู่สามตัวครับนะ ปีนี้ก็ งดผสมหลอดอีกแล้วเป็นตัวเดียว เอาแค่แม่อึ่งเผาตัวเดียวนอกนั้นก็ต้องทำใจแล้วครับแต่อึ่งเผาบ่ได้ผสมหลอดก็จะอยู่ นี่แหละครับอยู่สามตัวนี่แหละ นี่นี่สามตัวนี่ครับนี่เป่ากันอยู่นี่นี่ นี่นี่นี่ อืมนั่น มีรุ่นซ้ำนี่ครับอ้าวมันเป็นของSanMinifarmนี่คือแม่น้ำตาลจักแมนบอแมนครับ สองมือสามมือครับ อ่ะพอทำนี้สักก่อนครับนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเราชมกำลังใจครับ ครับสวัสดีครับผม